ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการดูระยะเวลากิจกรรม ดูยังไงให้เข้าใจนะครับ ก็เริ่มจากลอตโต้นะครับลอตโต้ก็เข้ามาวันที่1นะ สำหรับ การรีวันนะครับ ก็เป็นวันต่อไปนะ ก็จะรีเวลา4โมงเช้านะครับ ก็จะ รีกิจกรรมอะไรทั้งหมดเลยนะครับ4โมงเช้า ก็ในวันที่1นะครับก็จะเป็นกิจกรรมของลอตโต้นะครับก็เข้ามาวันที่1แล้วจะออกวันไหนล่ะ ออกวันที่7นะครับ วันที่7เราจะถือว่าวันที่7นะวันที่7ไปวันที่8นะครับ4โมงเช้า ก็จะออกนะครับ ก็วิธีการดูนะครับถ้ามันไม่ได้บอกนะ อย่างเช่นไอเนี่ยกิจกรรมลอตโต้นะครับมันไม่ได้บอกนะครับว่ากี่วันนะครับ แต่ว่า ผู้เล่นเก่าเขารู้กันนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อถึงวันที่6วันที่7นะครับตัวกิจกรรมนะครับก็จะแจ้งเตือนครับ ว่าออกวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สิ้นเดือนนะครับ วันที่29 30นะครับ ก็จะบอกเหมือนกันครับแจ้งเตือนเหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนวันไหนนะครับ แจ้งเตือนไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ไม่ใช่ไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็ วิธีการดูนะครับ ยกตัวอย่างนะลอตโต้นะครับ ระยะเวลาคือ 7 วัน มาดูครับอะไรที่เข้าพร้อมลอตโต้บ้างครับเนี่ยปีศาจไฟทักษะนะครับ มันก็มา combo กับพวกลอตโต้นะครับ มาสนับสนุนนะครับ เห็นไหมครับ ระยะเวลากิจกรรม 7 วันนะ สลามแห่งพลังก็เหมือนกันนะครับ 7 วัน แล้วก็แองเจิลสลามนะครับ 7 วันส่วน ตัวลุ้นโชคนะครับ ก็ 7 วันเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ยากนะ แล้วถ้าเป็นกิจกรรมอื่นล่ะ อย่างเช่น การสุ่มหาอาวุธ ม่วงที่เป็นกิจกรรมของวงล้อนะครับ ก็มีระยะเวลา 14 วันนะครับ มาดูตรงไหนครับ มาดูที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกเหมือนกันครับว่า ตั๋วครับมากี่วันแล้วเหลือกี่วันนะครับ อย่างเช่นถ้าพรุ่งนี้นะครับ มันก็จะเหลือ 6 วันใช่ไหมครับ เมื่อรีวันไปแล้วนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างครับ อย่างคาร์นิวัลนะครับ เป็นกิจกรรมที่พิเศษมากนะ จริงๆแล้วกิจกรรมนะครับ ระยะเวลาการทำคือ 7 วัน นี่ครับ7วันนะครับ แต่วันที่8นะครับ มันจะให้เรารับกล่องนะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจก่อนนะ แล้วก็วันที่8นะครับ ในกรณีที่วันที่1ถึงวันที่7นะครับ ยังทำ quest ไม่ครบ ยังขาดแค่ 1-2 quest นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ใช้คูปองในการข้ามได้นะครับ อันนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับ กิจกรรมคาร์นิวัลก็ โพสไปแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นกิจกรรมของสัญญากษัตริย์นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกอยู่นะครับว่า ระยะเวลากิจกรรมถึงวันไหน อย่างเช่นเนี่ย19 เดือน 11 นะครับ ถึงวันที่ 20 เดือน 12 นะ เดี๋ยวผมไปดูปฏิทินแป๊บนึง วันที่ 20 เดือน 12 ก็เป็นวันอังคารนะครับ ถามว่าดีไหมครับ จบวันอังคารนะครับ คือดีมากครับ เรายังมีวันจันทร์อยู่นะครับอีก1วัน เพราะว่าสมมุติวันอาทิตย์นะครับ เราก็ทำ quest ตรงนี้ครบใช่ไหมครับ มาวันจันทร์ครับ ตรงนี้มันก็จะรีนะ เพราะว่ามันเป็น quest รายอาทิตย์นะครับ ก็จะได้ทำอีก1รอบนะครับ ในส่วนของ quest ประจำสัปดาห์นะครับ ก็สามารถเก็บ XP ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้ก็บอกอยู่นะครับ เห็นไหม ก็เข้าประมาณสัก 5.00 นะครับ แล้วก็ออก 5.00 เหมือนกันเห็นไหม แต่ว่าจริงๆแล้วครับ เวลาบ้านเรานะ ก็เป็น 4.00 นะครับ หรือ 4 โมงเช้าบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็จะบอกอยู่นะว่ากิจกรรมระยะเวลากี่วันนะครับ ดูตรงไหนได้อีกอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะกิจกรรม อย่างนี่ครับ หัวใจกล้าหาญครับ เห็นไหมตรงนี้ครับ มันบอกระยะเวลากิจกรรมอยู่นะครับ วันที่ 30 11 ถึงวันที่ 3 นะครับ เดือน 12 นะ ก็เหมือนเดิมครับ ออก 4.00 นะครับ บ้านเรานะ เวลาในเกมครับ ถ้าเวลามันบอกในเกมนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ลบไป1ชั่วโมงนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ครับ เวลาบ้านเราเนี่ยครับ 22.00 แล้วกันนะเนี่ย มันขอแบบปัดเศษแล้วกันให้มัน พอดีนะ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้มันขึ้น 22.59 นะ หรือ 23.00 นะครับ เห็นไหมเวลามันต่างกับบ้านเรานะ 1 ชั่วโมงเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ส่วนในเว็บหรือหน้าเพจมันนะครับ เวลาบอกว่า รู้สึกว่าจะเป็น UTC ใช่ไหมครับ นั่นคือเวลากลางครับ ก็คือบวก0นะครับ ก็ต้องไปหานะครับว่าเวลาไทยกี่ชั่วโมงนะ ก็ส่วนมากนะครับ อัปเดตกิจกรรมนะครับ หรืออัปเดต patch อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตอนบ่ายนะ บ่ายโมง บ่าย2 บ่าย3 ตรงนี้แหละ ก็ไม่เกินบ่าย4นะครับ ยกเว้นว่ามันจะมีอัปเดตด่วนหรือบั๊กแก้แล้วยังบั๊กอีก ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบั๊กจะหายนะ ก็ตัวกิจกรรมนะครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มันจะมีวันบอกอยู่ เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ย กดตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้ครับ มันก็จะบอกอยู่ครับว่า ระยะเวลากี่วันนะ อย่างนะตรงนี้มีอีกไหม ก็ เห็นไหมครับเนี่ย อย่างเช่นอันศิลาเนี่ยครับเนี่ย อย่างศิลาเนี่ยครับ สำรวจศิลา เวลากิจกรรมนะครับ 12.30 ถึง 13.30 นะครับ ก็ 11.30 บ้านเราเนาะ ถึง 12.30 บ้านเรานะครับ ก็หักลบไป1ชั่วโมงนะ ก็ไม่ยากนะครับ การดูกิจกรรมของ เกมหรือการดูระยะเวลาก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยหมดสนูก็เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกเหมือนกัน เห็นไหม เฮ้ย ไม่ได้บอกว่ะ จริงๆมันมีบอกอยู่นะ มีอะไรอีกครับ ตอนนี้กิจกรรมมันน้อยนะเราก็เลยแบบเห็นเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ อ๋อ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม วันที่1ครับแล้วก็ออกวันที่8นะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเลยไหมครับก็เข้ามาวันที่1นะครับเดือน12ก็ออกวันที่8นะครับ เดือน12ก็คือระยะเวลา7วันเหมือนกันนะครับก็ออก4โมงเช้านะ ก็คุ้มนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ครับ วันต่อวันนะตั๋วลุ้นโชคนะครับอย่างวันที่1ถึงวันที่2เดือน12นะครับออก4โมงเช้าครับก็รับก่อน ตามระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไม่ได้ยากนะครับการดูระยะเวลากิจกรรมนะ จริงๆตัวเกมก็บอกรายละเอียดอยู่นะครับแค่เพื่อนๆนะไม่ค่อยเข้าไปกดดู